อีกพิธีอีกได้
ไปใส่อีกบาทนี่อาโธ่ ไปน้ำกันอีกบ่นี่ งานเข่าแหละ โอ้ยก็ละเมื่อยใจ แต่สักให้งอนยังบ่เศร้าอยู่ ขี่รถไปน้ำกันอีกบ่นี่
ที่กูนี่แหละเคลียร์แต่บทให้เขาแบบนี้
อ่า
บายบาย
ย่านอยู่แนวเดียวพี่น้องย่านจังหวะตาสักมาเห็นสองคนที่ซ่อน มอไซค์ไปน้ำกัน
เอาอีกแล้วดิ
เจ้าเรียนมาให้กูเห็นสองคนนี้ตีแล้วกลับไม่ได้เรียนอีกกู
เอา
ย้อนสองคนนี่
หวังว่าตาศักจะไม่ไม่มาเห็นภาพนั้นนะมึงทุกท่าน ตอนนี้เกิดการหึงหวงกันเกิดขึ้นแล้ว เด็กน้อยเด็กน้อยปอนังยังนะ
ปสาม
เด็กน้อยปสามพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยปหนึ่งงอนบ่
ปหนึ่งปสาม
เอ้ยเอาปสามมันหลายโพด เกิดเหตุเพราะเสื้อพี่น้องเอ้ย มาดามเอาเสื้อไปห้อยไว้อยู่นาเฮือนตะโปย ตะโปย ตะโปยกะ บ่ฮู้เรื่องอิหยัง ตะซักกะงอนบัดนี้ ผู้กิติมศักดิ์มาแล้วพี่น้องเอ้ยพร้อมเปิดงานกินส้มตำ ตุ้มโฮม นะ
มืออื่นไปใส่มืออื่น
มื้อนบ่มื้อนก็ไปให้งานแล้ว เออ
ไปอยู่บ่
มืออื่นไปดำหน้า
ไปไปอยู่บ่รอองค์พระนะ
ไปไป
ไปอยู่เนาะมีโรงทานหลายอยู่เลย ไอติมเต็มที่อยู่เลย
ว่ามืออื่นไปดำหน้ามือหื้อก็ดำหน้า
เออ
เราก็ชิบไปบ่ายสองมือ วันที่ยี่สิบเก้าวันที่
อืม
ยี่สิบเก้าสามสิบ
สามสิบ
ดีนะตะสัก
ที่ชิบไปใส่เลยที่ยุดเลยไปเลย
เออ
อ้าววันนี้ตะโปยบุ้ยบอกว่าผิดปนผิดดากวะ
พวก
ยับไป
โอ้ยนี่เอาบักนาวแล้ว
เอาเมื่อเดียวพ่อเจ้า
เออเอา
กับเจียว
อันนี้ก็จะกิน ส้มตำนะพี่น้องเอ้ย
เจ็ดหน้าไว้ หน่วยมันนี่
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมากินเบียร์กัน
นี
เออ
เอาทำไมคือสิง
่
มันไม่มี
เดี๋ยวตัวนี้
บอเมนจะบอกว่าเจ้าให้
อ่ะมาดามกับ ตาชยัวมาแล้ว
เออไอ้พวกอะไร
เออ
ใส่คนเบิ่งดู
ของแท้เลย
เราบ่ได้เบิ่งให้คนเบิ่งเขาก็ถามมา
อันกันเบียร์เหรอ
โอ้ย
อ่ะ
นั่งไม่ได้หรอก
มันมีแก้วอยู่ไอ้ปุ้ย
คูณแก้ว
นั่งงอก่อน
เอามาให้เบิ่งหน่อยเนาะ
บ่บ่แก้วแก้ว
โอ้ยนัวมาก
นี่
นะทีมงานเราก็มาครบแล้วนะพี่น้องเอ้ย
ยังของเลย
นี่ค่ะ
มีอะอะไรนะ
นี่เดี๋ยวหมวกเดี๋ยว
โอ้โอ้
ไม่ได้หมวกเปิดเบิ่งเด้อ
มามาดามบ่ซื้อให้บ่
ได้แต่ว่าจ่ายเงินเอง
อ๋อ มา
ใส่เปิดเบิ่งดู
มาดามซื้อหมวกมาฝาก ยังไงล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาหันมาทางนี้หมดดูนะ คืออยู่บ่
งามแค่มาดาม
เออซื้อหมวก หมวกอีหยัง
เปิดเป็นบ่
เราคืออยากได้หมวกอีหยัง
เป็น หมวกนะหมวกอัน
แม่นหมวกผู้เฒ่าบ่
บ่บ่บ่
หมวกวัยรุ่นบ่
โอ้ยรุ่นแน่นี่เลย
แม่นบ่เนาะแต่ว่าวัยเจ้ามันเฒ่าแล้วเด้
ว้า
<laughs> หมวกจังไดแม่นกุ๊บบ่
ใส่หมวก
อืมนี่
ว้าดใส่หมวกปานวัยรุ่นบัดนี้ เบิดแล้วผมงอกบ่เห็นแล้วบัดนี้
งอ
<laughs> เออผมงอกหัวล้านบ่เห็นแล้วบัดนี้
นี่
ใส่ใส่มึงด้วยนี่โอ้ย
เอ้าหมวกอีหยังเนี่ยนี่
หมวกญี่ปุ่นนะนี่
อืม
ปาด
หมวกคนญี่ปุ่นเลย
อืม
โอ
โอ้
อันนี้นี่่นี่นี่นี่
เออมีผ้าล็อกอยู่นี่นี่
มีผ้ามัน เป็น
เออ
มีระบาย
เป็นแบบนี้มันโค้งมันโค้งที่ระบายมันโค้ง
เอาใส่เบิ่งดูนี่คืออยู่บ่
ขอบคุณครับมาดาม
อ่า
ใส่เขาดู
เออ
ใส่มึงเด้อ
เออ
โอ้ย
ให้หมวกอีหยังแบบหันเอาเรามักจะสั้นเนาะ
เออ ก็ใส่น่ะ
ก็ส่งในนี้เฮ้ย
ฮะ เรามักจะสั้นเนาะ
ใส่ใส่ใส่บังใส่บัง
หมวกวัยรุ่นเลย
หมวกยังนะ
หมวกจ็อกกี้เลย
อืมใส่บัวใส่บัวเอา
จักบาทอ่ะ สองร้อย
สองอันสองร้อยอ่ะ
ตรง
ใส่เบังใส่เบัง
คืองามแท้
เอาใส่ใส่ใส่
ใส่เบิ่งดู
คอยบ่เคยเห็น
ใส่ดู
เออใส่เบัง
เนาะ
อืมได้ ตรง
คือ
ใส่เข้าไป
ประเทศคือประเทศโฮโฮจิมินห์บ่นะฮะ
โอ้ยมันก็บ่
เออ
คือลีลาใส่กันสิใส่อยู่นี่
เออ
ใส่มันติดจังได๋เลย
แน่นั่นเหรอ
นั่นล่ะเออ
ไป
เออ
โอ้ย
เออเออบู๊ยบาดนี่
โอ้
เอามันเป็นขึ้นนั่นน่ะ เอามันคือมีข้างหน้าน้ำ
มันมีทางหน้าแล้วบ่นี่
นี่นะก็ตัวนี้นี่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 
นั่นเป็นตาย่านแท้
อหย่างวะ
ตัวนี้เอาข้างออกมานี่เห็นไหม
เออ
ใช่ป่ะตัวไหนเอาข้างออก
โอ้ย
เออ
มันปลดได้เลยนี่ตัวนี้เขานะฮะ
เด้
นี่เดี๋ยวนี่ตัวปลดมัน
เอาลองใส่เบิ่งนะมันเป็นอะไรในหมวกนี่
นี่ตัวมันปลดนี่เห็นไหมนี่เขาไม่อยากใส่ก็ได้
อ
อันนี้เอื อมีในพดอยู่เหรอ
มอีพ่อแม่เอ้ยหมวก
เออก็ปลดก็ปลดได้ ผู้บ่จักบ่จักใส่ได้เลย
จักมันสิจักอยู่สิเบิ่งเดี๋ยวมัน
อ่าสรุปใส่เป็นอยู่บ่
เออเอาบัดนี้ใครจะคือจะปิดหน้าก็เอาตัวนี้ดึงเข้าไปนี่
เด้
แต่
เออแบบนี้ต้องแบบนี้
เออ
แบบนี้
มันมีตัวนี่มันมีตัวติดอยู่นี่
มันมีมันมีให้ดึงพร้อมนี่
นั่นแหละหนีบเขาเลยแป๊บโดด
มีแนวดึงอยู่ด้วย
มี
โอ้หมวกคือคักเลยวะ
เออ
ขับอยู่เลยเนาะ
อืม
ปลดได้นี่นี่นี่
อืม
สีดำ
ไอ้ตัวนั้นมันเอาไว้กันแมลงบ่ตัวนี้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่
แม่นบ่
เออ
นี่นะ
นั่นละ
มันมันมัน
กระติดใส่ตัวนั้นเออนี่นี่นี่กระแตบมันนั่นนี่
แม่นอยู่บ่
เออ
มันแม่นอยู่บ่แบบนั้น
แม่นน่ะเนาะ ถึงบ่เคยมีก็หูจักอยู่ได้ยินนี่
เงี้ยบ่
มันบ่มีเห็นเฟซ
อ่า
บ่เข้าบ่
เด้บ่แม่นอยู่นี่
มันบ่แซ่บบ่
เออ
มันบ่แม่นโอ้
อันนี้
บ่แม่นบ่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 
อืมแม่นอยู่
ยังสิว่าบ่แม่น
ตัวสักได้หมวกพี่น้องเอ้ย
ใส่ส่งยากแท้เจ้
ผู้กิติมศักดิ์
บ่ได้ดีนะ มันก็สิปิด
เอาไว้เฮ็ดหยังหมวกตัวนี้นะ
ฮะ
เสียไว้ใส่ไปเฮ็ดหน้าบ่
เอาไว้เอาไว้ใส่ไปขี่
เออไปไปหน้าแล้ว
โอ้ยมัน
ใส่ไปหน้า
ทำให้ทำหน้าด้วยเหรอ
ง่าย
โอ
มาดาม้ซื้อให้เลยของแท้เลย
คักขนาดเนาะ
โอ้มันแพงอยู่เลย
โอ
มันแพงอยู่เล้ย แพงอยู่
เพชรเอาอยู่บ่นี่
นั่นแหละ
เอา
อ่ะ โอเคครับ ล่าสุดนะ มาครบทีมแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าตาซักก็มาแล้วนะ
เอาแล้วเนาะไปบ่เอา
เออ
หมวกเลย
หมวกคักเนาะ เออ
สั่งมาจากพุ่นอยู่ประเทศไทยบ่มีนี่
นี่บ่
เออ
ประเทศไทยเฮานี่บ่มี
บ่มี
แม่นบ่
มาดามสั่งมาจากนอกพุ่น
เออ มาดามสั่งมาแต่นอก อืม
เอ้าสั่งก็มาจากนอกมันบ่มี
นอกบ้านเนาะ
เห็นบ่
เอา ตาสักก็มาแล้ว
เบิ่งสีเทา สีเทาไปเลย
แรกระบอถึงใจระบอ
สีเท่าละสวยสีดำมัน
เออ
อืม
หัวโทษ
หึ
สีเท่าละงามสีดำมันหัวโทษ
เอาสีชมพูไหมบัดนี้
อุ้ยบ้าบ่มีสีชมพู ไอ้ตัวกูเดียวสีชมพู
สีดำสีแดงบ่คือดอก
อืมเอา ถือใจอยู่เนาะ
ถึกใจอยู่
เออ ของมาดามให้ถือใจหมดแล้วเนาะ
ใจเบิดเลยนะ
เออ ขอแค่ว่าเป็นของมาดามเนาะ เออ ถือใจเบิด อืม กับมาดามให้ยังก็ถือใจมักหมด
ถูกใจเลย
อืม
ยังคือกินตำหุ่งเป็นอย่างคือกินตอนนี้
เป็นนะ กินตำบักหุ่งบ่แม่นตำบักหุ่งอย่างเดียวต้มไก่นำได
โอ้
เออ ต้มไก่บ้านนำได้นี่ได
นึกว่ากินแล้วแต่เฮิงแล้ว
เออ บ่ถ้าเจ้าจะโดนนี่เจ้าบ่มาก็บ่ได้กิน
โอ้แล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ก็นอนซักซักผ้า
ป่ากะกะเมื่อเฮ็ดเอิ้น
ซักผ้าอยู่ซักผ้า
เออ
ซักผ้าอยู่
เออ ไป
มาดื่มน้ำนี่
ตัวหนึ่งมันเป็นชั่วโมงได้เพราะว่ามัน
บ่ เออเอา
มันบ่ออกจริงทหารนั่นน่ะ
เออ
มาสาวจริงๆมา